ทุลักทุเลทัวร์ ผาสองฤดู สวยมาก
ทุกครั้งที่ผมออกเดินทาง ผมจะมีจุดมุ่งหมายอยู่ในใจเสมอ
ติดต่อไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ครั้งนี้ก็เช่นกัน
ใช่ใช่ฝาก
ห้ามยกล้ออย่างว่านั่นนะบ่า ห้ามบินนะว่ะ
เราขอภาวนา แซ่บอยู่เลย ได้อยู่ ตุนประมาณกี่โลได้สิบโลถึงอะ
ประมาณแปดเจ็ดโล
ประมาณนั้นเหรอ เออเกินไหนวะเกินน้ำไหมวะ น้ำเอาใส่แรงน้ำตุนอ่ะ
โลยังเลย
น่ะมีหางน้ำสองโขกเดือนะ
เออ
เท่ากับ
เราเตรียมกันไป โอ้โหคืนเดียวได้นะเนี่ย สุดยอด
คืนเดียวแต่มันต้องทุกอย่างไง
เออแต่มันทุกอย่าง วันนี้นะ วันนี้เราจะพาเพื่อนมาผจญภัย คนนี้ครั้งแรก คนนี้ก็ครั้งแรกเนี่ย แต่ตูนตูนก็อาจเคยมาแล้วเนาะ มันเส้นทางมันจะท้าทายมากครับคุณ
อาการเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ
อ่าตอนนี้เหรอตอนนี้ แสบท้องว่ะก๋วยเตี๋ยวพริกเผ็ดชิบหายเลย <laughs> พริกดอยแม่งโคตรเผ็ดเลยทุกคนนะถ้าใครอยากตามรอยนะ เราจะมาที่ขุนวางอ่ะทุกคนน่าจะ search เจอแล้วโครงการหลวงขุนวางที่มีดอกพญาเสือโคร่งเยอะๆนะ เราเลี้ยวซ้ายขึ้นมา ปุ๊บมันจะมีทางแยกเล็กๆขึ้นสำนักสงฆ์ขุนวางอ่ะนะเลี้ยวขึ้นมาแล้วก็เอารถมาจอดที่สำนักสงฆ์ดูก็ดูดู นะ ก่อนที่จะออกจากบ้านมาเนี่ยคือเมื่อคืนเนี่ยที่บ้านน่ะฝนตกหนักมากตกทั้งคืนเลยตกตั้งแต่ตอนหัวค่ำจนถึงแบบ ตีสามตีสี่อ่ะใกล้แจ้งอ่ะเออ
ถอดใจแล้วหนึ่ง
แล้วก็คือเราถอดใจแล้วนะแต่ก็คุยกันว่า มันตั้งใจมาแล้วอ่ะเนาะหมดเนาะ คือตั้งใจมาแล้วก็คงต้องไปให้รอดอ่ะ ก็เลยแบบฝนก็ฝนเงี้ยมาถึงเต็มขึ้นมาถึงบนดอยนะขึ้นมาถึงขุนวางมาถึงดอยอินเนาะ มันมันไม่มีฝนเลยอ่ะข้างบนไม่มีฝนเลยเนี่ยพื้นดินยังเปียกเออยังแห้งอยู่เลย ถ้าคืนนี้เราไม่เจอฝนเนี่ยก็จะไม่หนาวซ้ำแต่อุณหภูมิก่อนเที่ยงตะกี้ประมาณ สิบแปดนะ แต่เราคิดว่าวันนี้ข้างบนน่าจะหลักเดียว ตอนคืน
เดือนเป่งเดือนดับนะก็จะมานอนวัดมาถือศีลแปด มานอนวัดดูคนไทยเขาบอกให้มีแล้วนะมานอนวัดนะแต่พี่น้องไทยใหญ่ปะโอก็เหนียวแน่นเนอะสาวพูดนี่นะโอ้เปิ้ล
แม่นแม่นแม่นศรัทธาเปิ้นเฮงกันนะ
สถานเปิ้ลแหง
เอาไปผมไปแล้วจะพี่นะครับผมราชการภาษา
ไปปิ๊กก่อนว่าไปนอน
ไปนอนครับ
ไปนอนเลยอะ
นอนเลยคืนนึง
เตรียมเครื่องกันฝนไว้เด้อ
เอาผ้าเต็นท์มาแล้วครับ
ครับผม
เตรียมเครื่องกันฝนไว้
ครับ
อ่า
อุ้ย
อ่า
มนมนมน
เฮงเฮงโอ้
น่าจะ ยี่สิบกิโลได้นะ มันนักน้ำเว้ยหาน้ำมัน เออน้ำมันเอาลงเอาออกไปก่อนน่าจะเบาละ
เอา
ตอนนี้เรา ก็จัดสัมภาระกันอยู่สักพักแล้วนะพักผ่อนกันหลังกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ยอดผาแง่มเห็นไหมตูนเห็นไหมมานี่มานี่เห็นไหมเห็นยอดตรง ปลายต้น
กล้วยบางใหญ่
ต้นกล้วยไหมเออ ระหว่างต้นกล้วยเนี่ยเราจะพรุ่งนี้เช้าเราจะไปยืนอยู่บนนู้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะมี ทุกคนเดินผ่านมาสักสองร้อยเมตรแล้วเราจะเจอไร่สตรอเบอรี่ของชาวบ้านอยู่นะ สวยมาก เห็นวิวข้างหลังไหมเอ้ยฟ้าปิดแล้วว่ะ
ปกคลุมด้วยเมฆหมอก สวยงาม คุ้มค่า มั้ง
<laughs> ทุกคนดูนะถ้าคนป่าผ่านป่าหญ้าคามามันเราจะเจอแยก ทางแยกแยกหนึ่ง ไม่ใช่เลี้ยวขวาแยกแรกไม่เอานะ เราจะไปเส้นนู้น แต่มันอาจจะไปได้นะผมไม่รู้ผมไม่เคยไปผมเคยไปเส้นนู้น
ไปทางซ้ายเนอะ
เออไปทางซ้ายเดี๋ยวมันจะเจออีกแยกหนึ่ง ไปหาไปเลย ถ้าไปทางนู้นอ่ะมันไปได้ทุกคน ไปทางนู้นไปได้นะ แต่มันจะเป็นทางป่ากับน้ำตก ตามห้วยไป ทางมันจะชันหน่อยแต่ทางเนี้ยมันจะไกลหน่อยแล้วก็ จะเดินโอเคกว่า มาเจอทางนี้แยกเลี้ยวขวานะ ดูต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นเนี้ยทุกคน
มันจะมีหิน
เออยังมีเห็นอยู่เออยังมีเนี่ยทางขึ้นเขาจะบอกว่าทางขึ้นอยู่ตรงเขาเขียนมาแล้ว โอเค สำหรับคนไม่ใช่สายป่าธรรมชาติ ไหวป่ะ
ไหว สบายมากสบายมากสบายมาก เอามาขากันชัด
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอเคไหม สวยสวยสวย ข้างหลังสวยมาก มนความสูงเท่าไหร่มน พันหกเลย ความสูง ระดับนี้เท่ากับผาตั้งที่เราไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ สวยทุกคน โอ้ยสวยกว่านี้อีก ปากอย่าซีดปากอย่าซีด
สภาพเดียวกันเลย
คนนี้ฟิตจริงเลยว่ะ มันไปได้ตัวไหนมาวะ ฮะไอเสื้อส้มนี่โคตรฟิตอ่ะ
ความความลับอยู่ในขวดนี้
ฮะ
ความลับอยู่ในขวดนี้
ไม่เอากูโคตรละลายอ่ะ
น้ำอะไรอะพี่
น้ำแร่แหละ
เฮ้ย
ฝน
ฝนตก
ฝนร่วง น่าจะอ่อยไปได้อ่ะมันตกหรอก ดูนะทุกคน ฝั่งนู้นไม่รู้หมู่บ้านอะไรนะแดดสวยมากเลย สุด มันในกล้องมันอาจจะไม่เห็นนะทุกคนแต่ตามันชัดเจนมากเลย หนุ่มซุ่มได้ก่อน เริ่มแย่แล้วทุกคน ฝนอ่อยมาแล้ว โอ้ยจะตากไงเว้ย มาแล้วว่ะเอาไงวะฝน
แล้วสิ่งที่ผมกลัวที่สุด มันก็เกิดขึ้น ฝนได้เริ่มตกลงมาอย่างหนัก แต่นั่น มันไม่ได้ทำให้ผมท้อ แต่กลับทำให้จุดมุ่งหมายของผมมันชัดเจนยิ่งขึ้น
งานเข้าละฝนเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเดินป่าหน้าฝนนี่ไม่ใช่หน้าฝนดิหน้าหนาวแต่มีฝนว่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆเลย ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่าคืนนี้เต็นท์ โดนแน่ๆอ่ะ ดูดิ
เอามาขาเลยนะ
ทุกคนตอนนี้ ผมคิดว่าเราอยู่เศษสี่ส่วนสิบของทางได้แล้วนะ เจอฝนว่ะตลอดทางเลยเดี๋ยวเขาต้องพักกันสักพักก่อน แต่เริ่มจะหมดแล้วแหละฟ้าเริ่มเปิดแล้ว ยังไงหนุ่ม
โอ้ย
ไหวเหรอ
ยังไหว
<laughs> นี่จะบอกให้นะนี่คือการเดินป่าครั้งแรกของหนุ่มนะที่หนักขนาดนี้ปกติจะเป็นเดินชิวๆเนาะ เดินชิวๆคิว
สั้นๆนิดเดียว
คิวแม่ปานอะไรเงี้ย แต่เรานี่จะเป็นหนัก สำหรับมนนี่ไม่ห่วงมันละมันฟิตว่ะ การ์ตูนรู้ว่านี่ฟิตไว้การ์ตูนนะ
Yeah.
เห็นทุกคน โอ้จะเจอทางแยกนะ ปลุกป่าสนมาจะเจอทางแยกสามทางนะ เราไปทางขวาดีกว่า มันจะไม่ชันมาก ถ้าไปทางซ้ายนี่ชันมาก
ถึงเหมือนกัน
ถึงเหมือนกัน อ้อมหน่อยนึง แต่อ้อมไม่ไกลมากไงที่ที่เฮาไปพักตรงสามแยกกับทุน
อ๋อแล้วก็จะมีแยกที่มันอ้อมอีก
อืม เออเออใช่ใช่ ไป
ขวา
อืม ทุกคนแสงสวยมากตรงนี้ เมื่อกี้แสงมาสาดส่องเข้ามาตรงนี้นะดูโคตรชันนะม่อนลองแหง เนินนี่เนินสุดท้ายละที่จะขึ้นไปป่าเฟิร์นนะทุกคน ตามทางมาเมื่อกี้มันจะเลี้ยวซ้ายขึ้นมาคุณจะไปข้างขวาก็ได้จะไปข้างซ้ายก็ได้แต่ ทางเนี้ย ใกล้แต่ชัน นะดู ดูการ์ตูนไปพุ่นละ แต่มันระยะใกล้ๆเองนะเราก็ทนเอาหน่อย โอ้เมื่อกี้แสงลอดลงมาโคตรสวยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีถ้าเจอนะมาแล้วมาแล้วเห็นไหมแสงมาแล้ว โอ้ยหนุ่มแสงโคตรสวยไอ้หนุ่ม โอ้โหแต่ทางชันมาก เนี่ยม่อนลองแหง
เอ้ย เย่เย่
ปวดโถยเดินนี่แม่แม่ไปเจ้า โคตร ดู หกสิบเจ็ดสิบองศาได้เลยนะเนี่ย ทุกคนดู เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนจะถ่ายให้ดูอีกที ตอนนี้เราจะอยู่กันที่ป่าเฟิร์นเนี่ยเขาเรียกว่าป่าเฟิร์นนะ เป็นเฟิร์นที่แบบเฟิร์นเฟิร์นชอบอากาศร้อนอ่ะ วิวผมได้ให้ดูจุดตรงนี้มองเห็นได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะสวยมากทุกคน โคตรสวย ตรงนู้นมันจะมีน้ำตกนะ สวยมากแต่เราเข้าไปไม่ได้มันเป็นหน้าผา ไม่รู้น้ำตกเขาชื่ออะไร ชาวบ้านน่าจะรู้ดีตรงนี้ก็ผาแง่มสวยมาก ดีใจอะแต่คืนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือเปล่า <laughs> เกียร์ตัวตัวมาเนอะ เออ สวยจริงๆดูวิวนะทุกคนคุ้ม บอกเลยว่าคุ้มมาก ตามรอยผมมานะผมบอกตลอดทางแล้วว่าเราเจอแยกตรงไหนบ้าง ตอนนี้สูงเท่าไหร่นะมน
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่
อ๋ออุณหภูมิ
สิบสี่
สิบสี่ วันนี้คืนนี้หลักเดียวแน่นอนมือเย็นเรายืนอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องเดินว่ะ
เออหนาว
เออหนาวโคตรหนาวเลย
หยุดก็ไม่ได้เพราะ
หยุดไม่ได้
ไปต่อกูก็เหนื่อย
เออไปต่อก่อน <laughs> ทุกคนเอาเป็นว่าเราได้ที่กางเต็นท์ใหม่นะตรงนี้เนาะหนุ่มเนาะ ดูจากเพื่อนๆประเมิน สภาพพื้นที่แล้วก็ตรงนี้จะเหมาะละมีต้นไม้สองต้นเหมือนกัน แล้วก็มีร่องรอยการดังไฟนะ แสดงว่าคนที่มาก่อนหน้าเราคือเขามากางกันตรงนี้ ก็วิวดีนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราอาจจะเจอทะเลหมอกข้างล่างกันตรงนี้ สวยเว้ย ลมปะกลัวนะกลัวฝนนั่นเลยนี่ ฝนนี่น่ากลัวมาก ฝนไม่เท่าไหร่นะบะเฮฟนี่ยิ่งกว่าเลยอะ โอเคเดี๋ยวขอเวลากางเต็นท์ ลำแบบหนุ่มปุ้งลำเลยแซ่บอยู่เว้ย
สำหรับผมกับข้าวมื้อนี้มันโคตรอร่อยเลย ไม่ใช่เพราะว่าเรามีเชฟฝีมือดีอยู่ข้างๆ
เป็นเมนูที่อร่อย
แต่เป็นเพราะว่า เราได้กินข้าวกับใครสักคนในที่ที่ไหนสักที่ต่างหาก
วันนี้เราได้ฉายามน น้ำมนต์คนขนหมู
หมูใส่ในรถ
เออรักษายิ่งชีพอะ ห้ามหายนะ หมูหายนี่ซวยอะ คนตอนนี้เวลาอยู่หกโมงครึ่งนะหกโมงเช้านะตะวันมันน่าจะขึ้นแล้วแหละแต่เดี๋ยวเราจะไปดู ตะวันขึ้นข้างบนยอดดอยแล้วก็เผื่อจะเจอทะเลหมอกอีก ไปโก ฮะเตียวเลยไปตามมาเลย ไปถึงม่อนดอยไปเลย ดูพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะทุกคน ฮ่ายสวยสวยสวย อู้ยคุ้มคุ้ม ข้างหลังก็สวย ให้ดู ดู ตัดเส้นขอบฟ้าอย่างงามอ่ะ ไปก่อน ไหวไหม ฮู้ ถึงแล้วเว้ย โอ้ เสียงเหมือนลำโพงหอนแล้ววะ กระดิ่งนะ อ๋อ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตสักการะก่อนเนาะ
สุดท้ายผมก็ค้นพบแล้วว่า จุดมุ่งหมายของผม ไม่ใช่แค่การมายืนอยู่บนยอดดอย แต่มันคือรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ของเพื่อนร่วมทาง คือกำลังใจที่มีให้กัน ในยามเมื่อเจอปัญหา คือความสุขระหว่างการเดินทาง ที่ทุกคน ใฝ่หาจะเจอ
อ่าโอเค ผ่านตะคริวแทบขึ้นว่ะ โอ้ อากาศมันเย็นตะคริวขึ้น ช้าไม่ได้นะช้าลมตี ไว้เลย สุดจัดขอพักก่อน
<sighs> ไปน้ำบอลแปลว่าเดี๋ยวลวกปาก
คนนี้นะ น้ำกระท่อม เพื่อ เพื่ออย่างฟื้นฟูความเหนื่อยล้าเนาะ
โอ้ยแว่น
เออ สุดจัด อ๋อหอมโห เป็นน้ำกระท่อมที่อร่อยที่สุดในโลก เพราะเดินเดินได้สี่ชั่วโมงเพื่อมากินนะทุกคนนะนอนเหี่ยมคืนหนึ่งคืน
สุดจัด เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่เห็นเลยเลยอะ
เป็นไงบ้างตูน คุ้มไหม คุ้มสุดมนเป็นครั้งแรกด้วยเนาะมนกว่าครั้งแรกเนาะ
เออครั้งแรก
แต่ตูนก็เป็นแม่ระหว่างรอบแรกกับรอบสอง
สอง
รอบสองคุ้มกว่าเนาะ
เอาไก่คือวีเอ็ม
เจอพีเอ็มเนาะ
เอาละไอ้กระท่อมของลิ้น
เออ โอเคทุกคนไว้เจอกันนะบ๊ายบาย ผาสองฤดู ผาสองฤดู ผาสองฤดู